สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Dr. Trader ICT Trader of Thailand วันนี้เป็น Live Trading ของวันที่ 1 เมษายนนะครับ เป็นคู่เงิน น้ำมันนะครับ ช่วง New York Q Zone เดี๋ยวใน setup เนี้ยผมใช้ ICT 2022 ในการเข้านะครับสำหรับใครที่กำลังติดตามการสอน คอร์สนี้อยู่นะครับกำลังรีบจัดทำให้นะครับ เพราะมันใหญ่มาก แล้วก็ต้องใช้งานแปลแล้วก็ผมก็เลือกข้อมูลที่จำเป็นต่อการเทรดมาให้ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ setup ที่เกิดขึ้นในช่วง Q Zone ของคู่น้ำมันกันนะครับ อันนี้ผมอัดคลิปมาจากตัว Trading View นะครับ ใช้เป็น Paper Trading ก็คือปกติเวลาเทรดถ้าจะอัดให้เพื่อนๆดูเนี่ย ผมก็จะอัดด้วยตัว Trading View นะครับ แล้วก็กดเข้าใน MetaTrader ใน Match Trader ใน Trade Locker อีกทีหนึ่งนะครับ เราไปดูกันเนาะ อันนี้ setup ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมเห็นว่ามันมีการ break market structure ขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการสร้าง imbalance ขึ้นก็คือตัว BC หรือ buy side imbalance sell side insufficiency ซึ่งมีหน้าที่ในการผลักราคาขึ้น ทำไมผมถึงเล่น buy เพราะว่าผมไปดู time frame ใหญ่มาละ คือ time frame week กับ time frame day ว่ามันน่าจะเป็น buy bias นะครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยถ้ามองไปจริงๆเนี่ยมันจะมีตัว sell side liquidity ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย target ของผมเนี่ยก็จะเป็นครึ่งหนึ่งนะครับของ dealing range หรือว่าจะเป็น buy side liquidity นะ ตรงเนี้ยตั้งแต่ข้างบนลงล่างเนี่ยนะครับ เราเรียกว่า dealing range เนาะผมก็จะกาง Fibo เดี๋ยวจะเห็นผมกาง Fibo นะครับ แล้วก็จะเล็งที่ 50%ถ้าพูดง่ายๆ มันคือการแบ่ง premium discount นั่นเอง ถ้าใครใจแข็งอยากถือนานน่ะ target ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ อันนี้ผมเข้าออเดอร์ไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับว่าออเดอร์เข้าปุ๊บติดลบเลยเป็นธรรมดา เพราะเราจะต้องโดนค่า spread เล่นงานก่อน แล้วก็ยังจะมีค่าคอมมิชชั่นเล่นงานต่ออีกด้วยนะครับ stop loss เนี่ยจิตเบื้องหลังของการวางตรงนี้ผมวางเพราะว่าผมเห็น fair value gap ตรงนี้ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็น break away gap หมายความว่าจะเป็น gap อะที่มันไม่ต้องลงมา retest ซ้ำแล้วนะครับ จะถูกเปิดไว้อย่างนี้แหละ คิดว่าถ้าเลยอันนี้มาได้ก็คือแพ้แน่ๆ ผมก็เลยวางตรงนี้เพื่อที่จะรีด RR ให้มันเยอะขึ้น เทรดเนี้ยเป็น negative RR เห็นไหมครับว่าเวลาเราชนะเราได้น้อยกว่า แต่ผมไม่ได้มายเรื่อง RR อยู่แล้ว ขอแค่ชนะก็พอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงนะ เห็นไหมผมกาง Fibo แล้วนะครับ ก็ target มาที่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ก็เป็นในส่วนของตัว Premium Zone นะมี Fair Value Gap ใน Premium Zone อยู่ก็เลย target ตรงนี้ไปเลย จากนั้นที่เหลือเราก็ปล่อยแล้วครับพอเราเข้าออเดอร์ทำอะไรไม่ได้แล้ว ก็จะเป็นเรื่องของ after trade management นะครับ ก็คือว่าเฮ้ยเราถ้ามันถูกทางก็มีหน้าที่แค่นั่งรอจนมันถึง target ถ้ามันผิดทางก็ต้องรีบ detect ให้ได้แล้วก็รีบออกมานะครับ เทรดเนี้ยผมน่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณ สัก15 นาทีได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเร่งนักหน่อยนะ ให้มันรวดเร็วขึ้นมานิดนึง มาอันนี้เข้าเป็น live trade เลยนะครับ เพราะว่าอัดตอนที่เข้าจริงๆนะ คูณ2ไปเลยนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าใครอย่างที่บอกครับใครใจแข็งก็คือไปกินข้างบนนี้ได้เลยนะครับช่วงที่เข้าเห็นไหมครับว่าผมเข้าในช่วงของตัว Q zone ด้วยนะครับที่เคยสอนกันไปนะว่า เราก็ต้องให้ความสำคัญกับพวกเวลาเหล่านี้ด้วยนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากอันนี้คืออะไรบ้างนะครับ Fair Value Gap เนี่ยจะมีบริเวณหนึ่งที่มันมีความสำคัญนะครับคือครึ่งหนึ่งเนี่ยนะบริเวณที่เป็นเส้นปะเนี่ยนะครับถ้าใช้ใน Trading View อ่ะมันจะมีให้ติ๊กคำว่า middle อยู่นะสามารถที่จะแบ่งตัว rectangle เนี่ยเป็นครึ่งเดียวได้นะครับถ้าเป็นบริเวณที่ มีความแข็งแรงมากที่สุดละถ้ามันทะลุไปแล้วเนี่ยให้ระวังไว้นะครับว่าเราอาจจะเข้าผิด งั้นผมก็เห็นแล้วเอากราฟมันพอมาทดสอบตัว Fair Value Gap นี้แล้วมันก็พุ่งขึ้น อันนี้ก็สบายใจไปเปราะหนึ่งนะครับ แล้วก็เห็นตัวว่าตัว Fair Value Gap ตรงนี้ CB ตรงนี้นะครับ ผมก็หวังว่ากราฟเนี่ยจะพุ่งทะลุเกินไปได้ เพื่อให้เห็นการ failure ของตัว bearish PD array matrix นะครับว่าตรงนี้น่าจะเอาไม่อยู่ละอันนี้พอมันทะลุปุ๊บผมก็สบายใจละ เหลือแค่นั่งรอให้มันถึง target ของเราเท่านั้นเองนะครับ จะกอให้มันเร็วขึ้นอีกเนาะ จะได้ไปเห็นผลลัพธ์เลยว่าสุดท้ายแล้วเป็นยังไงนะครับ คูณ3ไปเลยนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าใครแบบเห็นกราฟพุ่งอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะเลื่อน stop loss มาตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่าคิดว่ามันคงไม่มาโดนอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้กะหวังจะไปกินถึงตรงนี้อยู่แล้วนะครับ บางคนก็อาจจะปิดตรงนี้ไปแล้วก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่เอาครับเพราะว่าอยากให้เห็นว่า ถ้ามันมีตัวบริเวณที่สำคัญจริงๆอ่ะยังไงกราฟก็ต้องไปถึงนะครับ เร่งบิกเร่งบิกเร่งบิก <laughs> เร่งไปเรื่อย อันนี้ผมก็ทำการวาด fair value gap ตัวที่เป็นน่าจะเป็นแนว support ต่อมานะครับ เวลาเกิด การเคลื่อนที่ของราคา ถ้ามันมี gap อันใหม่เกิดมาครับ เราสามารถที่แบบ pyramid order คือเพิ่มออเดอร์ตรงนี้เข้าไปได้นะครับ เห็นไหมพอราคามาถึงตรงครึ่งหนึ่งปุ๊บ มันก็เด้งอันนี้ก็เป็นตัว significant level ครึ่งหนึ่งของ fair value gap นะครับ จะ เป็นสถานที่ที่หรือว่าเป็นระดับราคาที่มันค่อนข้างให้ความสำคัญนะครับ เกิดอะไรไหมเห็นอีกไหมอันนี้ breaker เห็นไหมครับ breaker แท่งนี้ก็จะคอยช่วยรับตอนถ้าฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เรามี PD array matrix ทั้ง breaker block แล้วก็มีทั้ง fair value gap เลยนะครับ เพราะนั้นจะเป็นแนว ที่แข็งแรงมากเลยนะครับ ผมจะพาไปดูกราฟหลังเทรดเสร็จอะ เรียบร้อยนะฮะผมว่าก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเทรดนี้ง่ายๆ สบายๆ โอ้อันนี้เมื่อกี้กลางผิด อันนี้คือการที่ผมลองดูว่าครึ่งหนึ่งของ fair value gap อันเนี้ยมันอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่นะครับ ก็จะตรงกับเลเวลนี้พอดีเลย อันนี้เรียกว่าการหา target low hanging fruit ก็คือได้น้อยไม่เป็นไรขอได้ก็พอ เดี๋ยวรออเดอร์มันชนไปเลยกันครับ ผมจริงๆใครจะปิดก่อนก็ได้นะ ถ้าใครเทรดอยู่อ่ะเรียบร้อยนะครับ ก็ชนไปเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกราฟปัจจุบันมันหน้าตาไงเนาะ นี่นะครับ ปัจจุบันมันมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ มันก็ทะลุไปเลยนะครับ ทะลุไปเลย โอเค ถ้าใคร target ตรงนี้ก็ได้แน่ๆนะครับ อ่ะได้ครับ ก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งของการ Live Trading นะครับ ถ้าใครชอบเรื่องของ ICT นะครับ สนใจดูแล้วอยากเรียนรู้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ